สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang พารวยนะคะ สูตรหวยดีๆนะคะ อ่าวันนี้นะคะก็วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นสูตรที่ แปดสิบสอง แล้วนะคะ แอดก็จะมาสอนสูตรพิกัดบนของห้องสีฟ้านะคะ รูดสามตัวบนนะคะ อ่าสูตรก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะอ่าไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะ แอดจะใช้เลขบวกกันเหมือนเดิมนะคะ อ่า บางทีนะคะอ่า แอดไม่ได้ลงในกลุ่มนะคะ แอดต้อง test สูตรแล้วก็มาสอนอ่า อ่าวิธี บวกบวกของสูตรนะคะ ในห้องนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะคะ แอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะกฎของห้องแอดนะคะ มีอยู่ สาม ข้อ ข้อแรกเราต้องเช็คสูตรดูก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะลงมือแทงนะคะ อ่าข้อที่สองนะคะ อ่าเราต้องเชื่อมั่นในสูตร อ่าของเรานะคะ เราถ้าเราก็กล้ากลัวนะคะ สมาชิกก็ ไม่ได้แน่นอนแอดคิดว่านะคะ เพราะว่า เราแทงบาทสองบาทแล้วก็ไม่ได้ถอนนะคะ แอดแนะนำให้แทงห้าบาทสิบบาทนะคะสามรอบแล้วก็ได้ถอนแล้วนะคะ เราก็ต้องสังเกตเลขเป็นด้วยนะคะ ถ้าสูตรเดินเราก็ อ่า ทบหนักหน่อย แต่ถ้าสูตรไม่ค่อยเดินเราก็เบาๆไปนะคะ บาทสองบาทก็ได้นะคะ ข้อที่สามนะคะเราต้องตั้งเป้านะคะว่าเราจะเก็บวันละสองร้อยหรือว่าสามร้อยหรือว่าห้าร้อยแล้วแต่กำลังทรัพย์ของเรานะคะ ถ้าเราอยากได้วันละพันแอดแนะนำให้เรา ได้แล้วถอนแล้วก็ ค่อยเติมเล่นใหม่นะคะ แล้วก็ แล้วก็ถอนแล้วแล้วก็ ค่อยเติมเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแอดจะใช้หลักไหนนะคะ แอดก็จะใช้หลัก ร้อยนะคะ บวกด้วยแปดคงที่ มาดูกันเลยนะคะว่า อ่า อ่าหลักสิบนะคะ สิบบน สิบบนบวกแปดนะคะ เก้าบวกแปดก็เป็นสิบเจ็ดนะคะ เราก็จะได้ อ่าเจ็ด เก้าบวกแปดนะคะ คงที่นะคะ ก็จะได้สิบเจ็ด เราก็จะนำเจ็ดมารูดสิบเก้าประตูบนนะคะ แปด เก้านะคะ เข้าไหมคะ เข้า เจ็ดบวกแปด อ่าเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดบวกแปดก็เป็นสิบห้านะคะ จะได้ห้า หก เจ็ด รอบนี้เข้าเด้งนะคะ ห้าบวกแปดก็เป็นสิบสามนะคะ สาม สี่ ห้า รอบนี้ไม่เข้า ทบก็ได้หรือว่าไม่ทบก็ได้นะคะ แล้วแต่สมาชิกหรือว่าแล้วแต่กำลังทรัพย์ของเราด้วยนะคะ อ่ะ เก้าบวกแปดก็เป็นสิบ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะคะ เจ็ด แปด เก้า รอบนี้เข้านะคะ อ่า หนึ่งบวกแปดคงที่ก็เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง รอบนี้เข้า เก้าบวกแปดคงที่ก็เป็นสิบเจ็ดนะคะ จะได้เจ็ด แปด เก้า รอบนี้ก็เข้านะคะ ต้นทุนนะคะ อ่า จะอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดบาทนะคะ ต่อรอบ อ่า ถ้าสมาชิกรูดหนึ่งบาทนะคะ รูดก็คือรูดสิบเก้าประตูบนนะคะ รูดสิบเก้า ประตู บน กดสามตัวบนนะคะ ที่แอดวางก็คือ อ่า เจ็ด แปด เก้า แล้วก็รูดสามตัวบนนะคะ ศูนย์บวกแปดคงที่ก็จะได้แปด เก้า ศูนย์ เราจะนับเพิ่มอย่างนี้นะคะ เก้าบวกแปดคงที่ก็เป็นสิบเจ็ด แปด เก้า เข้านะคะ อ่า แปดบวกแปดก็เป็นสิบหก ได้หก เจ็ด แปด เข้าไหมคะ หนึ่งบวกแปดคงที่ก็เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง เราจะนับเพิ่มอย่างนี้นะคะ เข้า เป็นสูตรสดๆนะคะ ส่วนมากแอดก็ไม่ได้ลงในกลุ่มนะคะ เพราะว่าแอดวางห้านาทีนะคะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ ก็แอดไลน์ใต้ลิงก์นะคะ แอดจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ใต้ลิงก์นะคะ ถ้าใครสมัครลิงก์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ แล้วก็เติมขั้นต่ำแล้วก็เข้ากลุ่มได้นะคะ ห้องแอดจะมีรายเดือนรายปีนะคะ สมาชิกสนใจก็ แอดไลน์มาที่ เบอร์โทรของแอดได้เลยนะคะ ศูนย์บวกแปดคงที่ก็จะได้แปด เก้า ศูนย์นะคะ รอบนี้เข้า เก้าบวกแปดก็เป็นสิบเจ็ด แปด เก้า เข้านะคะ สวยงามไหมคะ สิบกว่ารอบก็หลุดอยู่รอบเดียวนะคะ แอดก็ถือว่าโอเคสูตรนี้ แต่เราต้องเช็คสูตรดูก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะลงมือแทงนะคะ สักประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ เราเช็คดูก่อนว่าสูตรนี้มันเข้าจริงไหม หรือว่า อ่าไม่เข้านะคะ มันแล้วแต่ช่วงด้วยนะคะ ว่าสูตรมันจะเข้า รอบไหน อ่า กี่โมง รอบกี่โมงนะคะ อ่า วันนี้นะคะ แอดก็ขอขอบคุณสมาชิกนะคะ ที่กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน อี พี หน้านะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปหน้า วันนี้แอดก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้สมาชิกเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ